ฟังหน่อยครับ คือหลวงพ่อท่านสั่งไว้ว่าไง
คือหลวงพ่อพระอาจารย์จิรศักดิ์เนี่ยท่านก่อนมรณภาพ2 วันก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลนะ ท่านก็ไปสั่งกับลูกศิษย์ว่าถ้าท่านมรณภาพเสร็จให้ผมเนี่ยมาจัดการเผาร่างให้ท่านหน่อย แล้วพอท่านสั่งใน2 วันเสร็จท่านก็เข้าไปโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลน้ำมันเดือนหนึ่งท่านก็ มรณภาพ แล้วท่านก็สั่งทำให้เชิงตะกอนที่สร้างอ่ะคือท่านเป็นคนสั่งเองทำเอง ทำหมดทุกอย่างก่อนที่ท่านจะเข้าโรงพยาบาล แล้วก็สั่งลูกศิษย์ว่าให้ผมเป็นคนดูแลร่างในการเผาร่าง โดยไม่ต้องไปพลิกศพอะไรศพให้เผาโดยธรรมชาติให้ไหม้โดยธรรมชาติ ที่ปรากฏอยู่ที่เห็นเนี่ยครับ
ครับแล้วมีใครก็ถ่ายภาพติดออกมาได้
ก็มีผู้ที่มาร่วมงานนะครับ วันเวลาเผาเนี่ยนะจะมีผู้ที่มาร่วมงานฌาปนกิจหลวงตาเนี่ย ยังอยู่เยอะครับก็ถ่ายรูปเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นในการ ฌาปนกิจศพกลางแจ้งนะครับก็เลยมีคนถ่ายรูปไปเยอะต้องติดรูปเราส่งรูปให้ผมดูว่าได้ติดรูปหลวงตา ตอนที่เชิงตะกอนกำลังเผาอยู่ครับ